Shoplikeshare สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีสาระความรู้เกี่ยวกับเอนไซม์จากสับปะรดมาฝากกันค่ะ สับปะรดนะคะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็มีสารอาหารหลากหลายอย่างแล้วก็เป็นที่นิยมทานนะคะ โดยเฉพาะมีทั้งวิตามิน เกลือแร่คาร์โบไฮเดรตแคลเซียม ฟอสฟอรัสธาตุเหล็กนะคะแล้วก็ยังมีสารอาหารอื่นๆเนี่ยอีกหลากหลายอย่างเลย ภายในสับปะรดนะคะ เราจะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งเรียกว่าบอมิเลนนะคะ ซึ่งมันจะมีทุกส่วนเลยนะคะของสับปะรดแต่ว่าที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงส่วนแกนกลางของสับปะรดนั่นเอง โดยเจ้าเอนไซม์ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่หรือว่าแก้ปัญหานะคะให้กับคนที่ดูแลเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะติดขัดนะคะ อย่างเช่นโรคนิ่วโรคไตนะคะ รวมไปถึงอาการโรคบิดต่างๆนะคะ ที่เกิดจากการขับปัสสาวะไม่ออกนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะในบอบิเลนเนี่ยที่เป็นเอนไซม์สำคัญในสับปะรดยังมีฤทธิ์ในการสมานแผล แก้การอักเสบของแผลกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้นะคะ ในขณะเดียวกันก็คือช่วยย่อยได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเชิงสมุนไพรเขาบอกว่าสมุนไพรตัวนี้หรือว่าผลไม้ตัวนี้นะคะ เหมาะที่จะทานหลังอาหาร เพราะว่าช่วยย่อยแล้วก็มีกากใยอาหารที่เยอะนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยทางการวิจัยนะคะเขาก็มีการบอกมาว่าเจ้าเอนไซม์จากสับปะรดนะคะ มีฤทธิ์ในการช่วยดูแลหรือว่าปกป้องหัวใจ นั่นก็คือช่วยการสลายลิ่มเลือดนะคะทำให้ในเรื่องของคนที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลในโรคหัวใจเนี่ยสามารถดีขึ้นได้ และสับปะรดนะคะ ยังมีรสชาติที่อร่อย มีกากใยจากอาหารนะคะ ช่วยทำให้คนที่มีปัญหาท้องผูกเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเอนไซม์จากสับปะรดนะคะ อยู่ในคาวีของเรานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของแบบนี้นะคะ สามารถที่จะทานคาวีเป็นประจำทุกวัน อาการที่เกิดจากการขับปัสสาวะไม่ออกโรคนิ่วหรือโรคบิดรวมถึงอาการท้องผูกเนี่ยก็จะดีขึ้นได้ ดังนั้นอย่าลืมทานคาวีเป็นประจำทุกวันนะคะ